เนื้อเรื่องสนุกแต่ติดที่บทนางเอก เปิดห้าละครที่ทำบทนางเอกให้ออกมาได้น่ารำคาญ หนึ่ง หางเครื่องเรื่องราวของหญิงสาวหลายคนที่ก้าวไปบนเส้นทางสายบันเทิงด้วยความฝันและความหวังแตกต่างกันไป แต่ผู้ที่จะประสบความสำเร็จบนเส้นทางสายนี้คือผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท รู้เท่าทัน และดำเนินชีวิตด้วยสติเท่านั้น ซึ่งอยู่บนเส้นทางสายนี้ได้นำแสดงโดยกรีนอัศราพรรับบทเป็นเดือนนางเอกของเรื่อง ซึ่งผู้คนมักจะบอกว่าเป็นนางเอกที่น่ารำคาญ ติดตรงน้ำเน่า เนื้อเรื่องสนุก แต่ก็ไม่สนุกเท่าที่ควร แต่ตัวนักแสดงเองก็ออกมาทำได้ดีที่สุดแล้ว สอง หัวใจศิลา ละครแนวดราม่าที่ถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ถึง สาม ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเมื่อ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยใช้ชื่อว่าอาสูรเรืองไฟต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยใช้ชื่อหัวใจศิลา โดยได้นักแสดงนำโดยสุกิจแก้ววิเศษ และพิชยาชวลิต ล่าสุดกลับมาสร้างอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้นักแสดงนำอย่างธนภพลีรัตนขจร และนพจิราฤทธิ์ขจรนามกุล ซึ่งตัวนางเอกอย่างมินตราเป็นบทน่ารำคาญอีกบท ถึงขั้นมีคนบ่นออกมาว่าเกะกะขวางหูขวางตาไปซะทุกตอน รำคาญมาก นี่ก็จะจบแล้วยังไม่หายเกะกะอีก สาม เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ เป็นอีกเรื่องที่คนดูรำคาญนางเอกกับนางร้ายพอกัน จนมีคนออกมาบอกว่าอยากจับยายสมลงแม่น้ำ อะไรจะน่ารำคาญขนาดนั้น ขัดขวางไม่ให้พระเอกไปแต่งงานอะไรขนาดนั้น ไม่ฉลาด คิดว่าทำแล้วเขาจะหันมารักหรอ อะไรจะขนาดนั้น ส่วนยายนุชก็พระเอกโทรศัพท์มาบอกไม่ฟังเลย ฉันวีนอย่างเดียวขัดใจมาก อยากจะเอาอะไรเขวี้ยงใส่ เป็นบทนางเอกขี้วีนอันดับหนึ่งจริงๆ สี่ กาสลอง คนส่วนใหญ่จะมองว่าสองพี่น้องต่างกันมาก อีกคนดีเกินไป อีกคนก็ร้ายไม่มีที่สิ้นสุด จนคนดูมีความเห็นว่ากาสลองแถมหมอซับ นอกจากจะรำคาญจนทำให้คนดูดูแล้วยังอึดอัด จนบางครั้งถึงขั้นเลิกดูเหมือนกัน แต่จะกลับมาดูตอนใกล้จบ ห้า กี่เพ้า เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้คุณแอนทองประสมมาแสดง แต่ก็ไม่พ้นเรื่องบทนางเอกฉลาดน้อยไปหน่อย เขียนบทให้นางเอกชอบพูดคนเดียว คิดอะไรพูดออกมาหมด ไม่มีศิลปะในการถ่ายทอดของคนเขียนบท รวมๆคือทำให้นางเอกดูเป็นคนเอะอะโวยวาย ไร้มารยาท ไม่รู้จักกาลเทศะ น่ารำคาญ